วันนี้นำพา ลุงและอาทิของอาจารย์ดวงชัยผลชีวินมาทำบุญที่วัดหนองผักชีแล้วค่ะ เราไปดูกันค่ะว่า บ้านทำบุญเขาจัด โต๊ะให้อาจารย์อย่างไรบ้างนะคะ ก็จะ มีรูปของอาจารย์นะคะ รุ้งเท่าธุลีค่ะ อันนั้นอัฐิ สำหรับจะไป ไว้ที่เจดีย์วัดด่านวังเด็ดค่ะนี่เป็นหมวกข้าราชการ นะคะ แล้วก็ เป็นกล่องพระราชทานเพลิงศพค่ะ แล้วก็ สำนึกในพระกรุณา พระมหากรุณาธิคุณที่ โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มีพระราชทานเพลิงศพให้ค่ะ อันนี้เป็นหมายสั่ง หมายรับสั่งนะคะที่ 1783 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า โปรดกระหม่อมพระราชทานเพลิงศพนายดวงใจผลชีวินทมตชนะคะ ข้าราชการบำนาญ สังกัดกระทรวงศึกษาธิการณ เมรุวัดพระศรีมหาธาตุเขตบางเขนกรุงเทพมหานครนะคะ เพราะว่าอาจารย์เขาได้เครื่องราชาภรณ์แบบนี้นะคะ อันนี้คือทช ทุติยภรณ์ ช้างเผือก อันนี้มังกุฎไทยค่ะ ทุติยภรณ์มังกุฎไทย อันนี้เป็น ที่ได้รับตรงนี้ก็เป็นผลพวง จากที่รับราชการมา 15-25 ปีค่ะ ได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมมา ถึงมีสิทธิ์ ที่จะได้ขอพระราชทานเพลิงศพ ข้าราชการบำนาญระดับ 8 ได้ที่ป้าแสงเคยเล่าให้ฟังแล้วนะคะ นะว่าเป็นเกียรติประวัติ การรับราชการ ของอาจารย์ดวงชัยนะคะ เป็นศักดิ์เป็นศรีและเกียรติ ประวัติ ของตัวอาจารย์ด้วย ของครอบครัว ของวงศาคณาญาติ ของ ผลชีวินตระกูลผลชีวินของอาจารย์ดวงใจผลชีวินนะคะ วันนี้เรามาทำบุญด้วยกันนะคะ เรามาดู จัดโต๊ะหมู่บูชาที่วัดหนองผักชีเห็นไหมโต๊ะหมู่ใหญ่มากค่ะของพระ ชม น้องที่ บ้านทำบุญกำลังจัดเตรียมของให้ค่ะ พูดถึงตะกี้ปิตินิดนึง <laughs> น้ำตาคลอ คิดถึง ดูกราบพระกันนะคะ ก็จัดเตรียมโต๊ะหมู่บูชา ที่วัดเนี่ยโอ้แบบทำได้แบบขลังมากเลยค่ะมีพระพุทธรูปมีน่าจะรวมหมดนะคะทุกวัน พระประจำ มีพระพุทธชินราชด้วย ข้างบนนี่จะเหมือนอะไรนะ ตัวแทนของพระพุทธเจ้าอะค่ะ ในโบสถ์นี่จะเป็นพระโมคคัลลานะ ที่หลวง วิหารหลวงพ่อดำนี่จะเป็นพระสารีบุตร เป็นพระพุทธเจ้า ตัวแทนของพระพุทธเจ้าค่ะ ก็เป็น พระพุทธชินราช ข้างล่างนี่ป้าแสงไม่รู้ว่าเป็นพระ ต้องไปศึกษาแล้วค่ะ อันนี้นาคปรก ปางสมาธิ ปางห้ามญาติ คือเป็นพระประจำวันแต่ละวันนะคะ ป้าแสงต้องไปทำความรู้จักตรงนี้ก่อนแล้วท่องให้ขึ้นใจ <laughs> นะคะเราจะ ได้บอกและข้อมูลคุณผู้ชมได้ถูกต้องว่าคืออะไรบ้าง นี่จัดแล้วค่ะ จัดที่นั่งสำหรับ9รูป ต้องมองก่อนว่าเราจะนั่งไลฟ์ตรงไหนดี จะตั้งกล้องตรงไหนดี ขยับ อันนี้ตั้งในระดับที่เคยวางไว้แล้วใช่ไหมคะ ไม่ได้เลื่อนไปข้างหลังใช่ไหม
ไม่ได้ทำอะไรเลยครับไม่ได้ขยับเลยครับ
อ๋อระดับเดิมใช่ไหมคะ อ๋อ 9รูป มันเป็น น้ำดื่มธรรมดาใช่ไหมคะ
ใช่ครับน้ำดื่มครับน้ำดื่ม น้ำสะอาดครับ
น้ำสะอาด เวลาถวายพระ 9สำรับ 9 ชุด ก็ปูพรม ป้าแสงจะเลือกพรมสีแดงนะคะ พรมสีแดงให้เข้าชุดกับของวัด ของวัดก็สีแดง แต่นี่สีแดงเลือดหมูสวยงามค่ะ แล้วก็น้องๆกำลังจัด เก้าอี้ จัดโต๊ะสำหรับทานข้าว อันนี้เป็นถวายสังฆทาน เครื่องถวายสังฆทาน อันนี้ซื้อมาจัดเองใช่ไหมคะ
อ๋อไม่ครับเราก็ซื้อมาอีกทีหนึ่ง
แล้ว อ๋อเหรอ เราไม่ได้จัดเองใช่ไหม ต้องถวายซองปัจจัยด้วยไหม จะได้เอา
ใช่ครับเดี๋ยวเอาซองใส่ที่สังฆทานแล้วก็
ค่ะ เวลาถวายใช่ไหมคะอ๋อ
ครับผม
อันนี้ถาดสำหรับอะไรคะ อาหาร
อาหารครับ
ผัดไทย เอ้า ไม่ได้เปิดไฟตรงนี้ไม่มืดเหรอคะ
ไม่เป็นไรเห็นอยู่ครับเห็นอยู่ครับ
<laughs> แล้วเห็นอยู่เนาะ
ครับผมสว่างอยู่ครับ
ไม่ได้ดูให้ วันนั้นหลวงตา ตามหาหลวงตา ไปดูคลิปป้าแสงที่ตามหาหลวงพ่อ <laughs> ก็มาเปิด กลัวจะลืมแล้วถ่ายคลิปไว้ หลวงพ่อคะรบกวนนะโยมจะถ่ายคลิปไว้เผื่อลืม ปรากฏว่าหลวงพ่อมาเปิดให้เองเลย แล้วก็ท่านก็ไปบิณฑบาต ท่านบอกว่าเดี๋ยวจะกลับมาดูความเรียบร้อยให้อีกทีหนึ่ง <laughs> หลวงพ่ออุดม หลวงพ่ออุดม ที่ป้าแสงตามหาเมื่อวานนะคะ ท่านมีเมตตามากเลย จะไปบิณฑบาตแล้วยังรีบมาเปิดให้นะคะ รีบมาเปิดประตูศาลาให้ กันนี้ค่ะ งานนี้ก็ได้กองบุญจาก สิงห์ดำ22ค่ะ ขอบพระคุณพี่อีทมากนะคะ พี่อีทปริยา เป็นตัวประสานงานกับเพื่อนๆ อาจารย์เขามีเพื่อนกัลยาณธรรม กัลยาณมิตรที่ประเสริฐสุดนะคะ รักเพื่อนฝูงดีมากเลย สิงห์ดำ22นะคะ ขอเอ่ยชื่อในนี้นะคะ สิงห์ดำ22และศาสตร์จุฬาด้วย22กราบขอบพระคุณมากค่ะ ใน รักเพื่อนในความรักความผูกพันเพื่อนกับเพื่อนนะคะ วันนี้ได้มาทำบุญให้พี่โอแล้วนะคะ พี่โอคงปลื้มปิติแล้วค่ะ ได้รับส่วนบุญส่วนกุศลจากเพื่อนๆที่เป็นกัลยาณมิตรที่ประเสริฐที่พี่อีทนะคะพี่เป็นตัวประสานงานตรงนี้ให้รวบรวม เป็นวงเงิน 30,000 บาทนะคะและมาร่วมกับป้าแสงทำเป็นเจ้าภาพร่วมทำบุญในวันนี้ค่ะ ขออนุโมทนา บุญในครั้งนี้ด้วยนะคะ ขอให้ เพื่อนๆพี่ๆสิงห์ดำ22นะคะ ป้าแสงขอพรจากพระท่านขออำนวยพรให้พวกพี่ๆ ประสบแต่สิ่งที่ดีๆนะสุขในสามโลกนะคะ สุขสามอย่าง สุขสามอย่างล้นด้วยสุขในสามโลก ป้า แสงจะไม่อธิบายแล้วค่ะว่าสุขสามอย่างล้นคืออะไรให้ไปหาเองนะคะเดี๋ยววันหลังจะเฉลยขอให้สุขในสามขอให้สุขสามอย่างล้นแล้วก็สุขในสามโลกนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะสิงห์ดำ22นะคะ ที่ร่วมอนุโมทนาบุญกับทำบุญให้พี่โอวันนี้นะคะ พี่โอคงจะปลื้มปิติมากนะคะ คงได้รับ ส่วนบุญส่วนกุศลที่ เราได้ร่วมกันอุทิศไปให้นะคะคงสู่แดนสุขาวดีแล้วค่ะ แล้ววันหลังจะเล่าเรื่องให้ฟังว่า <laughs> มีเรื่องอะไรที่น่าตื่นเต้นบ้าง <laughs> เดี๋ยวต้องสายตรงกับพี่อีทแล้วค่ะพี่อีทรอนะพี่อีทนะเดี๋ยวแสงจะโทรถึง <laughs> มาดูค่ะว่าจัดแล้ววางแล้วค่ะ9 รูป เป็นน้ำ จัดตามลายที่ ทิชชู่ยังไม่ครบใช่ไหม ทิชชู่ยังไม่ครบ ที่ไอ้นี่ ขยะ ทิชชู่ยังไม่ครบนี่จัดแล้ว อันนี้ก็แล้วเกือบเรียบร้อยแล้วค่ะพ่อ จากอาจารย์ดวงใจผลชีวินเอามาทั้งหมดนะคะเป็นเกียรติเป็นศักดิ์ศรีเป็นประวัติของผู้วายชนม์ แล้วก็ ครอบครัวแล้วก็ญาติพี่น้องด้วยนะคะ มันเป็นโอกาสที่เราได้รับมาแล้วแล้วก็ มาแสดงความรำลึกถึง เครื่องราชอิสริยาภรณ์ก็ เสร็จจากลอยอังคารแล้วป้าแสงก็จะนำส่งสำนักนายกรัฐมนตรีขออนุญาตที่กระทรวงมาแล้วค่ะว่าขอให้เสร็จสิ้นพิธีก่อน ลอยอังคารเสร็จแล้วถึงจะทำพิธีคืนจะเอาไปคืนที่สำนักนายกรัฐมนตรีนะกองเครื่องราชอิสริยาภรณ์นะคะ ดูรอบๆวัดหนองผักชีนะคะ มี
เก้าอี้เดี๋ยวให้มาเรียง
ได้ค่ะได้ค่ะได้
พี่จะนั่งฟังพระเนี่ย
ค่ะเรื่องตรงนี้ก็ค่ะ
แต่มาเรียงนี่นะครับโอเค
นั่งฟังพระได้ ตรงนี้ก็ได้เดี๋ยวกำลังเร่งจัดอยู่ค่ะ ก็นิมนต์พระไว้ ท่านคงลงมาประมาณ8 โมง <laughs> แต่ยังญาติๆยังไม่มีใครเดินมาถึงเลย ดูการจัดตรงนี้นะคะนี่ เครื่องถวายสังฆทานวนให้ดูอีกรอบหนึ่ง สีเหลือง สีเหลืองของพระ ค่ะนี่ แต่ป้าแสงสักครู่หนึ่งจะตั้งกล้องไลฟ์สดนะคะ จะได้ทำบุญอนุโมทนาบุญไปกับเราด้วยนะคะ ดูผ่านทางไลฟ์ก็ได้บุญค่ะ ส่งใจมา ทำให้ใครก็ได้บุญทางนั้นแหละค่ะ บุญคือการทำความดี จิตใจเราสงบเบิกบาน ตามไปด้วย ยิ้มในใจไปด้วยก็เป็นบุญแล้วค่ะ ความเบิกบานสบายอกสบายใจ คุณความดี สิ่งดีๆ วันนี้มาทำบุญด้วยกันนะคะ ทำบุญให้อาจารย์ดวงชัยผลชีวิน ครบ 50 วัน มากกว่าได้ค่ะ เพราะที่วันครบน่ะน้องสาว เผอิญท่านติดธุระไปต่างประเทศ ก็เลยเลื่อนมา เพราะว่า เป็นคนที่อาจารย์ดวงชัยรักมาก <laughs> คลิปนี้ป้าแสงก็จบ แค่นี้ก่อนนะคะ ไว้ติดตามไลฟ์สดนะคะ แล้วก็ ติดตามคลิปต่อๆไป มีอะไรดีๆ มาเล่าสู่กันฟังนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องอภิรพานะคะ อภิรพาพาท่านทำบุญค่ะวันนี้ อภิรพาแก้วชยา ลูกชนาบ้านหนองบัวแก้ว อำเภอลมเก่า จังหวัดเพชรบูรณ์ ขอบพระคุณมากค่ะ